วัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับ ผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของรู้ทันความเครียดมาพูดคุยกันนะครับ ความเครียดเนี่ย เป็นอย่างไร แล้วมีสาเหตุมาจากอะไร แล้วที่สำคัญเนี่ยส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราอย่างไรนะครับ ซึ่งเนื้อหาสาระความรู้ตรงนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลรามาธิบดีเขาได้เผยแพร่สาระความรู้ดีๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับคุณผู้ชมเราจะได้แก้ไขและระมัดระวังไม่ให้เกิดความเครียดนะครับ สำหรับ แรงกดดันในชีวิตประจำวันนั้นนะครับก็จะส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจทำให้เกิดภาวะที่เรียกกันว่าความเครียดนะครับ โดยความเครียดเนี่ยก็เกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัยนะครับทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กไปจนวัยผู้ใหญ่วัยสูงอายุก็ตามนะครับความเครียดเนี่ยถือได้ว่าเป็นภาวะที่ต้องให้ความใส่ใจเพราะว่าไม่ได้ มองไม่เห็นได้ชัดเจนเหมือนกับอาการที่เราบาดเจ็บภายนอกร่างกายทั่วๆไปนะครับถ้าเรามีแผลประสบอุบัติเหตุเนี่ยยังมองเห็นนะครับแต่ว่าความเครียดเนี่ยไม่สามารถจะมองเห็นได้ด้วยตานะครับจึงทำให้ มีวิธีการป้องกันและการดูแลรักษาที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราควรมาทำความรู้จักกับความเครียดให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อที่เราจะหาวิธีการในการป้องกันและรักษาให้ถูกวิธีนะครับทีนี้เรามารู้ทันความเครียดไปด้วยกันนะครับ ความเครียดเกิดจากอะไรนะครับ ความเครียดเนี่ยก็เป็นภาวะที่ร่างกายเกิดการปรับตัวไม่ได้โดยจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราเจอกับความขัดแย้งหรือว่ามีสิ่งที่มากระทบกับร่างกายและจิตใจของเราซึ่งสามารถจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับสาเหตุของความเครียดเนี่ยเกิดขึ้นได้จากหลายเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันเช่นอะไรบ้างเช่นจากการทำงานจากการเรียนจากปัญหาครอบครัวก็ล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดความเครียดได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ทีนี้ต่อมาเรามาดูปัจจัยที่ทำให้เกิดความเครียดกันนะครับ ความเครียดเนี่ยเขาสามารถแบ่งปัจจัยในการเกิดได้ทั้งหมด2ปัจจัยใหญ่ๆนะครับคุณผู้ชมปัจจัยที่1ก็คือปัจจัยภายในปัจจัยที่2ก็คือปัจจัยภายนอกเรามาดูปัจจัยที่เกิดจากภายในในตัวเราก่อนนะครับก็เกิดจากความรู้สึกภายในร่างกายและจิตใจของตัวเองอย่างการที่เรามีโรคประจำตัวนะครับเช่นโรคซึมเศร้าหรือโรคทางจิตเวชผู้ที่มีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจมาเป็นเวลานานหรือบุคลิกภาพบางอย่างเช่นมีความวิตกกังวลมากนี่คือปัจจัยที่เกิดจากภายในนะครับก็คือโรคซึมเศร้าหรือโรคทางจิตเวชมีเรื่องมากระทบกระเทือนจิตใจเป็นเวลานานๆนะครับแล้วก็ มีบุคลิกภาพบางอย่างเช่นมีความวิตกกังวลมากเกินไป นะครับก็เป็นปัจจัยภายในที่ก่อให้เกิดความเครียดได้นะครับ เรามาดูปัจจัยที่2ก็คือปัจจัยจากภายนอก ปัจจัยจากภายนอกก็เกิดจากสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเราเนี่ยนะครับเขาแบ่งออกเป็น4เรื่องหลักๆดังนี้นะครับคุณผู้ชม เรื่องที่1ก็คือจากการทำงานนะครับเกิดความกดดันในการทำงานอาจจะมาจากหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานการแข่งขันในการทำงานที่สูงทั้งในเรื่องของเวลาที่เร่งรีบการเข้ากันไม่ได้กับเพื่อนร่วมงานรวมไปถึงแนวทางในการปฏิบัติงานที่ไม่เหมาะกับตัวบุคคลนะครับ นี่ก็เป็นความเครียดที่เกิดจากการทำงาน 2. ความเครียดที่เกิดจากความสัมพันธ์นะครับเป็นความเครียดที่เกิดจากความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ในที่นี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ไม่ว่าจะทั้งคนรักคู่ชีวิตความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะครับอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆนะครับแต่ว่าเป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานหรือเป็นปัญหาใหญ่ที่ไม่สามารถจะหาทางออกได้รวมถึงความกดดันในเรื่องทางการเงินในครอบครัวซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่ความแตกแยกของความสัมพันธ์กันก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นปัจจัยภายนอกตัวที่2ก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์ต่อมาปัจจัยภายนอกตัวที่3ก็คือปัญหาสุขภาพ ความเครียดที่เกิดจากโรคประจำตัวที่รักษาไม่หายหรือรักษามานานแล้วก็ไม่ดีขึ้นทำให้เกิดความวิตกกังวลและก็คิดมากอาการต่างๆที่รบกวนชีวิตประจำวันรวมถึงอาการที่เรานอนไม่หลับหรือหลับๆตื่นๆก็ทำให้ร่างกายเนี่ยพักผ่อนได้ไม่เพียงพออาจจะเกิดปัญหาต่อเนื่องได้นั่นเองนะครับนี่คือปัจจัยที่3ก็คือในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะครับต่อมาการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราเป็นปัจจัยภายนอกตัวที่4ที่ทำให้เกิดความเครียดก็คือเกิดจากการที่เราเนี่ยเจอเหตุการณ์ในชีวิตที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเลยนะครับหรือเราเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัวเช่นโดนไล่ออกจากงานเลยนะครับโดนไล่ออกจากงานคนในครอบครัวเจ็บป่วยคนในครอบครัวหรือคนรักเสียชีวิตก็จะส่งผลให้เกิดความเครียดมากขึ้นได้เช่นกันนะครับนี่คือปัจจัยภายนอกที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะครับ ทีนี้ความเครียดจากการทำงานเนี่ยเกิดจากอะไรต้นเหตุนะครับ ในเรื่องของความเครียดจากการทำงานเนี่ยเขาก็ แบ่งตามรูปแบบดังนี้นะครับก็คือต้นเหตุที่ เกิดจากความเครียดเกิดจากวิธีการทำงานในบางรูปแบบนะครับเช่นเรากดดันตัวเราเองนะครับหรืองานที่ออกมาเนี่ย จะต้องดีที่สุดเลยหรือทำงานทั้งวันทั้งคืนนะครับกดดันตัวเองการทำงานทุกอย่างต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทำงานใช้เวลาในการทำงานมากเกินไปทั้งวันทั้งคืนเป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับวิธีการแก้ไขปัญหา ในความเครียดของการทำงานนะครับ ก็คือ แบ่งเวลาการทำงานให้ดี โดยการแบ่งเวลาในการทำงาน และเวลาในการพักผ่อนเนี่ยให้เหมาะสมนะครับ แล้วเราก็จัดลำดับการทำงานให้เป็นสัดส่วน แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบให้ชัดเจน และเป็นลำดับขั้นตอน และวางความคาดหวังให้สมดุลระหว่างเวลาและปริมาณของงานนะครับ และก็รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง เพื่อช่วยให้จัดการแก้ไขอารมณ์ของตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้น และก็สามารถนำไปแก้ปัญหาในเรื่องการทำงานได้อีกด้วยนะครับ นี่เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาความเครียดจากการทำงานนะครับ ต่อมา ผลกระทบที่เกิดจากความเครียดนะครับ ผลกระทบที่เกิดจากความเครียด ทางด้านร่างกายเนี่ย ก็จะส่งผลให้เกิด อาการเจ็บป่วย เช่น ปวดหัว ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน โรคกระเพาะ ประจำเดือนมาไม่ปกติ ปวดกล้ามเนื้อ ความดันโลหิตสูง เส้นเลือดในสมองแตก ภูมิต้านทานของร่างกายลดลง ทำให้เกิดปัญหาการเจ็บป่วยจากการติดเชื้อได้ง่าย นอกจากนี้เนี่ยความเครียดก็ยังส่งผลกระทบ ต่อหลายระบบในร่างกายนะครับ อย่างเช่น เรื่องของความเครียดเนี่ยก็อาจจะ ทำให้ผมงอกนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ต่อมานะครับ ผลกระทบทางด้านจิตใจและอารมณ์ ก็ทำให้เกิดอารมณ์แปรปรวน อารมณ์ร้าย หรือมีอาการซึมเศร้า โดยในจิตใจเนี่ยเต็มไปด้วยความวิตกกังวล หดหู่ ซึมเศร้า หงุดหงิดง่าย รวมไปถึงความรู้สึกขาดความภูมิใจในตนเอง ขาดสมาธิเป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับ ผลกระทบทางด้านพฤติกรรมในการใช้ชีวิต ผลกระทบทางพฤติกรรมในการใช้ชีวิตนะครับ เช่น เบื่ออาหาร นอนไม่หลับ ร้องไห้ง่าย ไม่อยากทำอะไร นะครับ ขาดความอดทน เบื่อง่าย ประสิทธิภาพในการทำงานน้อยลง เริ่มปลีกตัวจากสังคม ไม่ดูแลตัวเอง บางคนอาจจะใช้ความรุนแรงทำร้ายผู้อื่น โดยหากเกิดอาการเหล่านี้เนี่ย หลายคนจะใช้วิธีการระบายความเครียดด้วยการดื่มเหล้า สูบบุหรี่ ใช้ยานอนหลับ หรือใช้สารเสพติด ซึ่งจะส่งผลให้สุขภาพแย่ลงในระยะยาวได้ด้วยเช่นกันนะครับ นี่เป็นผลกระทบต่างๆที่เกิดจากความเครียดนะครับ แล้ววิธีการรักษาอาการที่เกิดจากความเครียดเนี่ย คุณหมอก็แนะนำอย่างนี้นะครับ 1. ให้เราเนี่ยปรับเปลี่ยนความคิดนะครับ โดยการปล่อยวางในเรื่องที่ต้องเจอ ให้รู้ตัวว่าเราคิดว่าเรื่องอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจ จากนั้นก็ให้กลับมามีสมาธิอยู่กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ตรงหน้าเสียก่อนนะครับ นี่เป็นวิธีการปรับเปลี่ยนความคิดนะครับ วิธีการรักษาอาการความเครียด ในแบบที่ 2 ก็คือการดูแลรักษาสุขภาพนะครับ เช่น ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ออกกำลังกายอย่างน้อยเนี่ย3ครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งหนึ่งก็ประมาณสัก 30 นาที ก็จะทำให้ช่วยบรรเทาอาการเครียดสะสมได้นะครับ หรือหลีกเลี่ยงนะครับ หลีกเลี่ยงสารเสพติด การเสพสิ่งเสพติดในขณะที่เกิดความเครียด อาจจะช่วยบรรเทาได้ในช่วงขณะหนึ่ง แต่ส่งผลเสียต่อร่างกายเป็นอย่างมาก เช่นเหล้าบุหรี่ หรือสารเสพติดอื่นๆนะครับ เช่นยาบ้าหรือกัญชา แล้วต่อมานะครับ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับพักผ่อนให้เหมาะสมกับที่ร่างกายต้องการเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายได้ผ่อนคลายความเครียด และอารมณ์แจ่มใสขึ้นนะครับ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นอกจากจะช่วยทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ย ก็ยังช่วยเสริมให้สภาพจิตใจดีขึ้นอีกด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือ การ รู้เท่าทันความเครียดของเรานะครับ วิธีการ แก้ไขแก้ปัญหาความเครียดก่อนที่จะส่งผลไม่ดีต่อสุขภาพของเรานะครับ